สวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาแอบดูคุณยายทำแกงเผ็ดหน่อไม้ดองกันนะครับ คุณยายไปซื้อพริกแกงเผ็ดมานะครับ อันนี้ประมาณ2 ขีดนี่แหละ
ใช้เนื้อหมูที่เราก็แล่เอาแต่เนื้อมัน
อันนี้เขาเรียกหมูอะไรคุณยาย
หมูสามชั้น
ไปบอกเขาหมูสามชั้น
ธรรมดาใช้เนื้อหมูแต่มันไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเราต้องแก้ขัดก่อน ถ้าเราไม่เอามันเราก็เฉือนเอาแต่เนื้อ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
หมูนี่ก็หลายสิบ
การเครื่องเขาขายมาเป็นชุดแบบนี้นะ
กะทิสดนะ
กะทิสด เราไม่ใช้แบบกล่องนะ อย่างนี้มันจะดีกว่า มันดีกว่ายังไงคุณยาย
อันนี้มันอร่อยกว่าที่นี่
อ๋อมีตรงเขาแยกหัวแยกหางไหมไม่ให้แล้วใช่ไหม
แบบนี้มันอร่อยกว่า
เทหางใส่ลงไปก่อน
ใส่หางให้ในหัวสิ
หัว
หางเอาไว้ไม่พอใครใส่
เหรอ
เดี๋ยวก็ติดเตาก็คั่วให้เป็นมัน
เปิดแก๊สแล้ว ทำนี่แหละ
แล้วก็เอาแต่เนื้อมัน
ยายจะเผื่อไว้ใส่บาตรด้วยพอดี ปกติที่ซื้อเขากินจะมีแต่ไก่อย่างเดียว
อันนี้ไก่ไม่มีเราไม่เอาไก่
ไก่มันจะต้นทุนถูกหน่อย ถ้าหมูมันจะต้นทุนแพงหน่อย ถ้าเราไม่ใช้หมูสามชั้นเราก็ใช้หมูส่วนไหนมัน ปกติคุณยายใช้
เนื้อมัน
สันนอกสันในเนี่ยเหรอ
ก็ใช้เนื้อแดง
จะใช้หน่อไม้เป็นขวดนี่แหละคุณยายเตรียมไว้ละ ก่อนใช่ไหม ใช้หมดเลยคุณยาย หมดไหม
แค่นี้
ครึ่งหนึ่งก็พอนะ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณจานหนึ่งพอดี ก็ล้างผ่านน้ำล้างหลายๆเที่ยวอ่ะคุณยาย
เดี๋ยวต้องชิมมันเปรี้ยว
เอ้ากินอย่างนี้เหรอ
บางทีมันก็เปรี้ยวหน่อย
อ๋อต้องล้างบ่อยๆนะมันสะอาดนะเผื่อเขาดองมาไม่ดี
ๆดีหอนปลาดองขาย
มันหรือยังดูสิ
ยังไม่เป็นมัน
ยังอีกเหรอ่ะเคี่ยวตั้งนานแล้วเนี่ย
นาน
เกือบ15 นาทีแล้ว
ไม่เป็นมันมันนะผัดพริกได้หอม
มัดไว้ให้ดีอย่าให้ลมมันเข้าใช่ไหม ยายบอกมันจะดำ แตกมันแล้วเหรอคุณยาย ไหนมันดูไงแตกมัน จะเป็นมัน
มันไม่ขึ้นหน้า
เหรอ นี่คุณยายใส่เครื่องแกงลงไปแล้ว นี่เรากะก็ประมาณสักเท่าไหร่เครื่องแกงขีดหนึ่งได้ไหม
ขีดเนี่ยซื้อมา2 ขีดเนี่ย
แบ่งไว้
แบ่งครึ่ง
หม้อหนึ่งก็ประมาณขีดหนึ่งนะสำหรับ กินสองคน
หม้อเล็กๆนะหม้อใหญ่มันก็ไม่
สองคนสามคน
มันครกนึงหรอไปงั้น มันดาตามเอาเอง
ยายตำอร่อยแต่ตอนนี้คุณยายไม่มีแรงตำ
เหนื่อย เครื่องคราวมันหายาก
วัตถุดิบก็แพงขึ้นนะ ซื้อสำเร็จจะแพงกว่าปะหรือว่าไง แต่พริกแกงต้องเลือกเจ้าดีๆด้วยใช่ไหม ถ้าไม่ดีก็รสชาติไม่อร่อย
หอมกลิ่นจะหอมเห็นนะ
เริ่มส่งกลิ่นแล้ว
ผัดพริกหอม
ถ้าเราไม่แกงเราก็เป็นผัดพริกไปเงี้ยถ้าเราไม่ใส่หางมัน
ใส่หางกะทิ
เป็นผัดพริกหน่อไม้เลย แต่ไอ้หน่อไม้ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่มันต่างกันยังไงหรือว่ามันอยู่ที่คนหั่น
แต่จะหั่นนี่ เราจะหั่นพอดีมาเลยเนี่ย
หั่นอย่างนี้มันจะเหมาะกับแกงมากกว่านะ
ว่า
ดูน่ากินกว่า
นี่ใครอยู่นานต้องชิ้นใหญ่
อ๋อ
ชิ้นหนาไง คนจะชอบ
แสดงว่ากลิ่นเริ่มหอมแล้วคุณยายจาม แค่เราก็ คั่วนานเลยเนี่ย
ให้หอม
ให้หอมก่อนค่อยใส่หางมันลงไป
ผัดพริกได้แล้วแกงยาหล่อหอม
พอมันหอมแล้วค่อยใส่หมู แล้วก็ใส่หาง ระหว่างนี้คุณยายไปหาหางกะทิก่อน กลิ่นเริ่มดีแล้วคุณยายจามบ่อย
บอกต้องผัดพริกหอมและแกงยาอร่อย
แล้วถ้าเราผัดนานๆเกินไปดีไหมมันไหม้ใช่ไหม
ก็อย่าให้ไหม้ไหม้ไม่ดีไม่ได้
หอมเกิน ตามลงไปด้วยหมูแล้ว คงกินไปสามบ้านแปดบ้าน กินเครื่องแกง เมนูนี้พี่ใหญ่เขาชอบเลย แกงหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้ว คุณยายบอก แกงกับเนื้อจะอร่อยใช่ไหมรสชาติมันจะหนัก มีตามด้วยหางกะทิลงไปหน่อยก่อน
คนแกงน้ำหมัก
บางคนเขาทำไมสี
ไม่อร่อย
ที่เราซื้อทำไมบางทีเขาสีออก ข้นๆบางร้านก็สีแดงไปเลย
ยืดใส่แต่พริกก็
นะ เติมหางลงไปอีกแล้ว ระหว่างนี้ก็รอ เร่งไฟหน่อยแล้ว
ไม่ได้เลย
ชื่อพริกอะไร
สด
นี่ เอาไว้โรยหน้า เดี๋ยวคุณยายจะทำการปรุงรสแล้ว ตอนนี้ชิมแล้วเป็นไงบ้าง จืดมาหาจืด เขายังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
กะทิมันดีมันก็อร่อย
เหรอ เคล็ดลับมันอยู่ตรงกะทิเนี่ย
แต่กะทิกล่องมันก็ไม่กระสะอาดค้างแล้วค้างอีก
มันจะรสชาติคนละแบบกัน อันนี้ชูรสหน่อยหนึ่ง ตามสูตรคุณยายเลย
นี่ก็ลงได้เนี่ยเรียบพร้อมกัน
รสชาติแค่นี้เหรอไม่ต้องใส่อะไรละ
ใส่เครื่องคราวยังหั่นไม่ได้
นี่ เอาโรยหน้าแล้วมี พริกสดกับ ใบกะเพราใช่ไหม
รอหน่อยใบมะกรูด
ใบมะกรูดหน่อยใบกะเพรานิดนึงเสร็จแล้ว เอาไว้ใส่บาตรก่อนเลย พรุ่งนี้เช้าคุณยายก็เอามาอุ่นเอาเหรอ
อืม
แช่เย็นไว้ไหม
อืมใช่เลย
ให้มัน
ตั้งมัน
นี่เรารอให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็ไปแช่เย็น
เออ
แช่ช่องธรรมดานะ
ใช่
แล้วตอนเช้าคุณยายก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแกง เพราะสมัยก่อนเขาต้องตื่นกันตี 4 ตี 5ใช่ไหม มาแกงเมนูหนึ่งใส่บาตร โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นสำหรับคนกินนะ
ใส่หม้อแล้วไว้ให้หน้าเสือหน้า
น่าเสือ ซื้อเขาบางทีมันไม่ค่อยอร่อยนะคุณยายมันจะหวานหวาน
ใช่
ก็เลยมีแต่ไก่
เออ